คือคือคนนี้
เอาคนที่สองเป็นสามนะ
เออเอาคนที่สองคนที่สาม
อ่ะครับครับ และคนเตรียมเตรียมชนวนเตรียมพร้อมแล้ว
เออเออเดี๋ยวผมหน่อย
เอาได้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 เข้าใจ
หรือจะเอา
เข้าใจ
ส่งคำองค์ที่สีต่างหากที่สีกับมณะก็ได้
เอออ่ะเอาเอางั้นก็ได้อ่ะ
เนาะ เออ
อืม อ่ะบัดนี้ได้เวลาแล้ว ถ้าถ้าแบบนี้เข้าใจ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันนะคนที่สี่ก็แล้วกัน
โอเคโอเคค่ะ
เออเออเออเอาสี่คน
คนที่สี่
เออเออเอา
ดูตามหมายเลขนะคะ
เออ
เอาครับครับเอา
ผู้ใหญ่คือ นามสกุลอะไรก็ไม่รู้แต่เล็ก
ชมสามพาน
ผมสามพาน
เออตัวใหญ่เนี่ย
เอา เอาเอาเอา
ดูเลขข้างหน้านะคะ
เออเนี่ย เออ
ดูเลขข้างหน้านะคะหนึ่งสองสามสี่สี่มานะ
อ่ะตอนนี้ พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วเจ้าหน้าที่เทียนชนวนเตรียมพร้อม ครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขออนุญาตเรียนเชิญ คุณชูศักดิ์เตชานันท์ ได้ให้เกียรติเป็นประธานทำการจุดเทียนธูปที่โต๊ะหมู่บูชาต่อหน้าพระประธาน ครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพในขณะที่ท่านประธานในพิธีทำการจุดเทียนธูปเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้น ทำความนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ครับทุกท่านที่สองในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณสุภกิจ ณัฐกิจไพศาลครับขออนุญาตเรียนเชิญจุดเทียน ที่โต๊ะหมู่บูชา พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณณัฐกิจไพศาลเอาไว้ณโอกาสนี้ ครับท่านที่สามขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่นุกูลพรหมสัมพรานผู้ใหญ่หมู่ที่สาม ศรีบัวทองได้เป็นผู้จุดเทียนส่องธรรม ครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่นุกูลพรหมสัมพรานด้วยความเคารพ ครับท่านสุดท้ายขออนุญาตเรียนเชิญคุณมานะอินทรักษา เป็นผู้จุด ธูปเทียนต่อหน้าหีบศพครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ทรงเกียรติทั้งสี่ท่านเอาไว้ณโอกาสนี้ ครับบัดนี้พร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านได้กราบลงสามหนพร้อมกัน กราบ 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 ลำดับต่อไปกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกราบพระและรับศีลโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเช มะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเช มะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ กระ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ คณะท่านเจ้าภาพและผู้มีเกียรติที่เคารพณเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาบุญเวลาทานแล้ว ดังนั้นขอให้ทุกท่าน จงได้ทำจิตให้สดใส ทำใจให้เบิกบาน อยู่ด้วยอาการสงบ ตั้งโสตประสาท ให้เป็นดุจดังภาชนะทองรองรับ พระธรรมเทศนา จึงได้ซึ่งจะได้แสดงคาถาว่าเป็นภาษาบาลี โดยพระอาจารย์ประกรณ์ธนากโร เลขานุการเจ้าคณะตำบลวัดตะเคียนณบัดนี้ สาธุพระมาจะโลกาธิปติตหัมปติ อ๋อรับศีลก่อนเนาะ รับศีลก่อน สาธุมะยังพันเตวิตุงวิตุงรักขณทายะ ติสรเนนัสหะ ปัญจศีลานิยาจา มะ ทุติยามปิมะยังพันเต วิตุงวิตุงรักขณทายะ ติสรเนนัสหะ ปัญจศีลานิยาจา มะ ตติยามปิมะยังพันเต วิตุงวิตุงรักขณทายะ ติสรเนนัสหะ ปัญจศีลานิยาจา มะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมตุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุอะมะพันเต พระมาจะโลกาธิปเตตหัมปเต กัดอันทะเล อันทิวรังอาญาจาธา สันติทาสตตาปรชากชาติกา เทเตโตธัมมังอนุกามปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะกาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสถาตเม เตปานังทักขินังทัชชามุเอกตมนุสรังนะหิรุณังวาโสตุวายาวัญญาปริเทวนานะตังเปตานามัฏฐายะเอวังเตตันติยาติโยติติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา อนุโมทนากุศลมาสิทักขิณานุปทา ที่ท่านเจ้าภาพของด้วยญาติมิตรทั้งที่ใกล้ชิดและห่างไกล ได้มาบำเพ็ญในกุศลวันนี้ ก็เพื่อเป็นอุทิศส่วนบุญกุศล ไปให้แก่คุณชัยนรินทร์ ธนวัชชานนท์ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น อันว่าความตายไม่มีใครปรารถนา และมักจะถูกรังเกียจเกลียดชัง เมื่อพูดถึงความตายให้ได้ยิน ก็มักจะถูกตัดพ้อว่า ปากไม่ดีพูดไม่เป็นมงคล ในเรื่องนี้สมเด็จพระทศพลได้ตรัสว่า วิสัยบัณฑิตผู้มีปัญญาพึงทำอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ ทำสิ่งที่ปกติเป็นโทษให้กลายเป็นคุณ ทำสิ่งที่เลวไหลให้กลายเป็นสาระ แปลสิ่งที่เป็นทุกข์ให้กลายเป็นสติปัญญา
ซอง ซองมีอยู่ในขันเนาะ
ความตายเป็นอันสิ้นสุดปัญญาเหมือนกัน
เออนี่ก็ได้อันนี้ก็ได้
ไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้า แสวงหาแก่นแท้จริงกับใคร ที่กล่าวมาเป็นการมองโลกหรือมองด้วยจักษุ คือเนื้อตา หากมองให้ลึกเข้าไปโดยใช้ปัญญาจักษุ คือตาของใจ เข้าไปสอดส่องตรวจพบ ก็จะเห็นความตายนั้น มีสาระพึงคำนึงดังนี้ หนึ่ง ได้เห็นความดี ค่าแห่งชีวิตปรากฏเห็นชัดขึ้น การมองเห็นความดี ทำให้เกิดการเทิดทูนถนอมอาลัยเสียดาย สองได้สามัคคีปรองดอง ทำให้เกิดความเห็นใจ เข้าใจรักใคร่ไม่ทอดทิ้งนิ่งดูดาย สามได้มองเห็นสัจธรรม ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ทำให้มีสติ ได้สำนึกถึงความดี สี่ได้รีบทำที่พึ่ง เอาคนตายเป็นครู เอาคนอยู่เป็นนักเรียน ตั้งปัญหาถามตนเองเสมอว่า ทำอย่างไรหนอเวลาเราตาย คนภายหลังจะได้ไม่ลืม เรื่องนี้พระผู้มีพระเจ้าตรัสเตือนไว้ว่า อย่าประมาทให้รู้จักเตรียมตัวซ้อมตายไว้เสมอ ดังที่ท่านกล่าวมา เกิดเป็นคนแล้วต้องเตรียม ถ้าไม่เตรียมจะเสียเหลี่ยมของความเป็นคน แก่แล้วต้องเตรียม ถ้าไม่เตรียมจะมาเสียแหล่ตอนคนแก่ คนโบราณท่านสอนบทกลอนไว้น่าคิดอีกคนว่า ให้เตรียมตัวก่อนตาย ให้เตรียมกายก่อนแต่ง ให้เตรียมน้ำก่อนแล้ง ให้เตรียมแบงก์ก่อนเดินทาง ในเรื่องนี้พระพุทธองค์ ทรงแสดงวิธีเตรียมไว้ในพระเทกรัตคาถาว่า อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนมัจจุนา แปลว่า ให้รีบทำความดีเสียแต่ในกาลบัดนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายจะมาถึงในวันพรุ่ง เพราะเราไม่สามารถต่อสู้เอาชนะพญามัจจุราช ได้เพราะฉะนั้น ชีวิตจะมีค่าก็ต่อเมื่อเรามีความดีหรือมีคุณ ทั้งคุณประโยชน์และคุณความดี อันความดีมีค่ายิ่งทรัพย์ ช่วยให้บำเพ็ญไม่ตกอับทั้งขณะมีชีวิตและล่วงลับไป สำหรับการแสดงธรรมในวันนี้ดำเนินตามพระพุทธนานุสาสนี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ดังที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขบทและเบื้องต้น นั้นว่า อาคาสิเมอากาสิเมเป็นต้น ความว่าวิสัตวิยูชน วิญญูชนเมื่อมาหวนคำนึงถึงอุปการคุณ ที่ท่านผู้มีคุณกระทำไว้แล้ว และเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้นี้ได้เห็นสิ่งนั้นแก่เรา ได้กระทำสิ่งนั้นแก่เราและญาติมิตรสหายของเรา ดังนี้แล้วพึงให้ทักขิณาทานแก่ท่านเหล่านั้นผู้ล่วงลับไปแล้ว ไม่ควรร้องไห้เศร้าโศกคร่ำครวญ เพราะการร้องไห้ เศร้าโศกและคร่ำครวญนั้น ย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ตาย ญาติทั้งหลาย ก็คงดำรงอยู่อย่างนั้น บรรดาคนเราที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเกี่ยวเนื่องกันเป็นธรรมดา จะอยู่โดยลำพังโดยไม่ได้เป็นอันขาด ย่อมเกี่ยวข้องในฐานะบิดามารดาบ้าง ฐานะบุตรธิดาบ้าง ฐานะผัวเมียบ้าง หรือฐานะครูบาอาจารย์บ้าง สรุปความว่าเมื่อมีความสำคัญมันมากเพียงใด ความรักใคร่นับถือ และจงรักภักดีย่อมมีมากขึ้นเพียงนั้น ตามปกติสามัญมนุษย์ย่อมร้องไห้คร่ำครวญเศร้าโศก
ขึ้นมานะ
เสียใจในเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอันต้องจากไป องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นพระตรัสว่าการร้องไห้คร่ำครวญเศร้าโศกเสียใจเหล่านั้น
ไม่
ไม่อยากทำประโยชน์อันใดแก่ผู้ตาย ผู้ตายจะกลับมาชีวิตกลับมามีชีวิตขึ้นมา
จะ สินตละ
การนั้นก็หาไม่ได้ ดังนั้นจึงทรงแนะนำให้ทำบุญอุทิศ หรือเรียกอีกอย่างว่าทักขิณานุปาทานจิตดังที่แสดงมา การที่ท่านเจ้าภาพได้พร้อมญาติมิตรสหาย สายโลหิตมาบำเพ็ญกุศลวันนี้ นับว่าเป็นบันทึกที่ถูกต้อง ตามจารีตของผู้มีบัณฑิต ซึ่งได้บันทึกมาแล้วในตามปางก่อน มีอุทาหรณ์ที่พึงได้เห็นว่า เช่นพระเจ้าติโลกวิชัยบรมจักรพรรดิ ผู้ทรงบำเพ็ญกุศลกัลยาณวัตร และทรงอุทิศบุญกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยผู้ประโยชน์และคืนสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ดังแสดงในคัมภีร์พุทธาปทานพระเจ้าติโลกวิชัยตอนที่ทูลส่ง
อืม
โดยพระราชทาน
อืม
ผู้สมบัติที่เรามี
โตเขาจะเป็นพระเอกเนี่ย โตเขาจะเป็นพระเอกเนี่ยมันดูดูกล้องแล้วเนี่ย เออเออ
เราได้สร้าง
ดูดูกล้องอะโตขึ้นเป็นพระเอกเนี่ย
กุศลทั้งปวงเราได้ทำแล้วให้เป็นไปในเหล่าประเทศ ซึ่งมีอานุภาพสำหรับเหล่าญาติ อาจสามารถ
อืม
ซึ่งมีสัญญาในนามว่า เทพเทวดา
อืม
มหาพรหม สัตว์เหล่าใด ที่ได้มีสัญญามนุษย์ด้วยรูปกาย
อ่า
บุญกุศลที่เราได้สร้าง
อืม อืม <laughs> ไอ้ไอ้ซ่าไอ้ซิว <laughs> ไอ้แสบ <laughs> เออ
อันหนึ่ง
<laughs>
ที่ยังไม่ได้คือกุศลที่เราทำ
อืม
ขอเทพเจ้าผู้ทรงเทวานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อ่า เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจะได้เห็นกล้องเออ
ช่วยบอกแก่สัตว์เหล่านั้นให้รู้ และทำแล้วอนุโมทนากุศลให้เถิด
อืม
สัตว์จำพวกใดในโลก
อืม เออ
ดำรงอยู่ด้วยอาหาร เป็นช่องเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกาย ของสัตว์เหล่านั้น จงได้โภชนะอันอุดมประณีต เป็นที่อิ่มเอิบแห่งจิต สำเร็จด้วยอำนาจบุญฤทธิ์แห่งข้าพเจ้า ขอจงเกื้อกูลประโยชน์ส่งแก่ตนด้วยเถิด อีกประการหนึ่ง เมื่อญาติของตน ทำลายขันธ์ไปสู่ยมโลกแล้ว ฝ่ายญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ บำเพ็ญกุศลทรัพย์ บำเพ็ญกุศลอุทิศส่งไปให้ เปรียบประหนึ่งทำแทนแก่ประชนผู้หมดวิสัยที่จะทำได้แล้ว ข้อนี้เป็นกิจที่ญาติควรจะอนุเคราะห์ จะพึงทำด้วยกรุณาแก่ญาติของตนผู้ทำลายขันธ์ กลายเป็นที่ญาติเหล่านั้นซึ่งมาประชุมในที่ญาติได้บำเพ็ญทานนั้น เมื่อข้าวและน้ำมีมากเพียงพอไม่บกพร่องแล้ว ย่อมอนุโมทนายินดีโดยความเคารพ มีจิตกรุณาอวยพรแก่ญาติของตนว่า ตีลังชีวันโตยาติเยสันติโยรามาวิหาเส อัมหากังจักตาปูชาทัยกาจตาริขอตา หวังได้ว่าเราได้รับความสุขเพราะญาติผู้ใด ช่วยเหลือเกื้อกูลญาติเหล่านั้น จงมีชีวิตอยู่เป็นสุขเถิด การบูชาอุทิศผล แห่งญาติทั้งหลายผู้ยังมีชีวิตอยู่ ได้ทำแล้วไม่ได้ผล ผู้อยู่ในเปรตวิสัย ย่อมไม่มีอุบายหาเลี้ยงชีพได้ เพราะไม่ใช่สิ่งที่จะทำคุณงามความดี ต้องอาศัยหนทาง ที่ผู้อยู่ในโลกมนุษย์ทำอุทิศไปให้ เพราะเหตุนี้พุทธศาสนิกชน จึงนิยมพากันบำเพ็ญกุศลทักขิณานุปทาน ดังที่ท่านเจ้าภาพได้กระทำไปในขณะนี้ เป็นอุบายวิธี ที่จะนำผลให้หลั่งถึงสัตว์ผู้อยู่ในเปรตวิสัยได้ ดังเทศนาพุทธภาษิต ที่พระธรรมสามิตรตรัสไว้ว่า ปุณณเตอุทกังอุทธังยะถานินังปวัตติ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ น้ำตกลงในที่ยอมแล้วย่อมไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ท่วงน้ำทั้งหลายเมื่อเต็มด้วยน้ำที่ไหลมาจากที่สูงแล้ว ย่อมยังทะเลให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใด ทานบริจาคที่บุคคลอุทิศแก่เยาวชนในโลกนี้ ย่อมสำเร็จแก่เปรตชนทั้งหลายในเหล่านั้นฉะนั้น เพราะฉะนั้นวีรชนผู้ห่วงใยในญาติมิตรทั้งหลายของตน ให้ควรให้ทักขิณาทานโดยแท้ อันการที่จะมามัวเมาร้องไห้คร่ำครวญหรือแสดงความละอายด้วยเหตุอื่นๆนอกจากนี้ จะได้เป็นการตอบแทนบุญคุณของผู้ตายก็หาไม่ อนึ่งการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ย่อมเป็นธรรมดาของสัตว์โลกทั้งมวล ใครจะหลีกเลี่ยงมิได้ เมื่อมีเกิดแล้วก็ต้องมีตายเป็นของคู่กัน ม มีประสงค์และมีความพลัดพราก การที่จะหลีกเลี่ยงความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความวิปโยค พลัดพรากจากของรักของชอบใจนั้นไม่ได้เป็นอันขาด เพราะชาติพยาเพราะชาติชราพยาธิและมรณะ ย่อมขับต้อนทุกรุ่น ชีวิตอินทรีย์เหล่าสัตว์ให้สู่ความดับสิ้นทุกวันเวลา ผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสภาพของสังขาร ย่อมไม่หวาดหวั่นแต่ความตาย ย่อมบำเพ็ญกุศลอยู่ได้เสมอมิได้ขาด ครั้นถึงคราวตายย่อมไม่ทุรนทุรายเพราะไม่กลัวไปตกนรก และเพราะถือได้ว่าการเกิด แก่เจ็บตายเป็นสภาพของสังขาร หรือสัตว์โลกที่หาเลี่ยงไม่ได้ ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หาหายสะดุ้งวิวุ่นใจ อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีต้องลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใดถ้าไม่ใหญ่ไปกว่าลมเมื่อลมตอง อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากหยุดยั้ง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี อันคือวันอันดับมารับลูกท่านทั้งปวงอุตส่าห์สร้างทานกุศล แก่ลงแล้วรำพึงถึงตัวตน อายุคนนั้นมีอยู่ถึงหมื่นปี ลมหายใจเข้าออกบอกให้รู้ มีเกิดดับสลับอยู่ดูเปิดเผย เกิดมาเพื่อสิ่งใดไม่รู้เลยล้วนลงเอยคือกับลับชีวิน แก่รู้ตัวทั่วพร้อมย่อมผ่านพ้น สาชนคือความคือกรรมยั้งถวิล เกิดต้องใช้หายสร้างล้างมลทิน อนิจจังทั้งสิ้นอนัตตา หากน้ำตาเป็นน้ำยาชุบชีวิตเชิญญาติมิตรพรั่งพรูรำพึงหา กี่ศพแล้วที่ลดหยดน้ำตา ไม่เห็นฟื้นคืนกายาดังตั้งใจ ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงทรงจำอย่าคร่ำครวญสิ่งที่ควรเน้นทำคือการดี อยู่ให้ดีมีธรรมประจำจิต ดีจะติดต่อท่านเมื่อยังอยู่ ไปให้ดีมีธรรมก็ค้ำชู ดีจะอยู่ยามค่าเมื่อจาก